สวัสดีครับพบกับช่องเล็กๆกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นการแกะดูแบตเตอรี่ของจักรยานไฟฟ้าพับได้คันนี้นะครับว่ามี bms อยู่ข้างในหรือเปล่าเป็นชนิดไหนมีกี่ก้อนแล้วก็จะทำการทดสอบวิ่งจนตัดไปเลยนะครับว่าจะวิ่งได้ไกลทั้งหมดกี่กิโลนะครับและเมื่อเครื่องดับไปแล้ว bms ตัดไปแล้วนะครับเครื่องก็จะเปิดไม่ติดเราจะต้องทำยังไงให้เปิดเครื่องได้และวิ่งต่อไปได้นะครับและก็จะทดสอบการช่วยปั่นด้วยนะครับว่าสามารถคืนไฟให้แบตเตอรี่ได้จริงไหมรวมทั้งทดสอบการขึ้นสะพานสูงๆกันด้วยนะครับซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นการทดสอบแบบ full review กันไปเลยนะครับว่าจักรยานไฟฟ้าพับได้คันนี้จะใช้งานได้ดีแค่ไหนก่อนอื่นเราไปแกะแบตเตอรี่ดูเลยครับ เราก็ขันน็อตตรงนี้4ตัวนะครับด้านละ2ตัวครับ แกะมาข้างในอันนี้เป็นชุดสวิตช์นะครับอันนี้เป็นฟิวส์ครับเราก็จะแกะแบตเตอรี่ลิเธียมออกมาดูนะครับอันนี้จะเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ก้อนก็ไม่ใหญ่นะครับไม่แน่ใจว่าเขียนไว้ว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตัดดูว่ามี bms อยู่ข้างในหรือเปล่านะ อันนี้เป็นกล่องพลาสติกนะครับ เราแกะกระดาษกาวออกครับ ด้านในนะครับ เป็นถ่านลิเธียมไอออนสีม่วงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ bms ครับอันนี้มันเป็นเหมือนกับกันกระแทกเอาไว้นะครับตรงนี้คือวงจร bms ครับก็ไม่ควรรื้อมาดูนะครับเพราะว่าจะทำให้ประกันหมดได้ครับแล้วก็อันตรายด้วย48 โวลต์ 13 เซลล์ 15 แอมป์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เซลล์ 13 คูณ 3 ก็ทั้งหมด39นะครับมีทั้งหมด39ก้อนนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแอมเต็มหรือเปล่านะครับถ่านสีม่วงๆแบบนี้ก็มีหลายเกรดนะครับบางลูกก็เขียนไว้เกินไปเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่ความจุไม่ค่อยจะเต็มนะครับโอเคสรุปว่าแบตตัวนี้มี bms ในตัวนะครับเราสามารถขี่จนตัดได้เลยนะครับก็จะช่วย save ไม่ให้แบตพังทันทีนะครับโอเคประกอบเข้าที่เดิมครับ เราไปเริ่มทดสอบกันนะครับจากคราวที่แล้วนะครับที่ขี่จนได้ประมาณ30กิโลแล้วผมก็หยุดขี่นะครับเป็นเพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามี bms คอยตัดหรือเปล่านะครับก็เลยไม่กล้าขี่จนตัดเพราะว่าสินค้าจากจีนนะครับไม่มีความแน่นอนเลยว่าเขาจะใส่มาให้หรือเปล่านะครับ คราวนี้ก็เลยรื้อดูแล้วนะครับมีคราวนี้ก็สามารถขี่จนตัดได้เลยครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็เป็นแบตลิเธียมชนิดลิเธียมไอออนนะครับ แรงดันอยู่ที่ 3.7 ถึง 4.2 โวลต์นะครับ bms ก็จะทำหน้าที่คอยคุมไม่ให้ชาร์จเกินนะครับแล้วก็ไม่ให้ใช้งานเกินด้วยเมื่อแบตลดลงเหลือประมาณ 2.6 2.7 โวลต์เนี่ยครับมันก็จะตัดนะครับก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับถ้าลงเหลือประมาณนี้ก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับ จักรยานไฟฟ้าก็จะดับไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้ถ่านก้อนนั้นต่ำไปมากกว่านั้นนะครับ เพราะถ้าแบตไม่มี bms นะครับแบตเหลือแค่โวลต์กว่าหรือไม่ถึงโวลต์นะครับพังแน่นอนครับ bms ก็เลยต้องคอยคุมเอาไว้นะครับฉะนั้นแบตเตอรี่ลิเธียมจำเป็นจะต้องมี bms นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ เขาดูแค่ก้อนใดก้อนหนึ่งเท่านั้นถ้าต่ำตามกำหนดก็จะตัดทันทีนะครับไม่ได้ดูทุกก้อนนะครับ นี่ผมอยู่ที่อำเภอหัวหินนะครับ มาทดสอบเส้นนี้เลยครับวิ่งกันยาวๆเลย จากหัวหินไปสวนสมปฏิพัฒน์ไปเขาเต่า แล้วก็ไปถึงเส้นที่จะเข้าไปปราณบุรีได้เลยนะครับเป็นเส้นทางจักรยาน ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวๆหน่อยนะครับสองข้างทางก็ มีแต่ป่านะครับ ใครมาดักปล้นไม่รู้เรื่องเลย แต่ก็ดีครับดีกว่าไปวิ่งบนถนนนะครับ ไปทดสอบบนถนนแบบนั้นอันตรายเกินไปครับเพราะว่ามีแต่รถวิ่งเร็ว คันนี้วิ่งได้ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช้ากว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์มากนะครับ ไม่ควรไปวิ่งปะปนนะครับ เส้นนี้ก็ วิ่งกันยาวๆปลอดภัยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับจนตัดเลย จะได้กี่กิโลนะครับ คือตอนนี้ผมบิดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีการปั่นช่วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ปั่นตอนกลับตอนแบตหมดแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเทสดูด้วยว่า ถ้าปั่นแล้วมันจะได้พลังงานคืนมาจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าปั่นเยอะๆจะวิ่งเพิ่มได้อีกสัก2 กิโลได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นจักรยานไฟฟ้า ถ้าแบตใกล้หมดนะครับก็คือหมดเลย จอดพักสักพักหนึ่งก็อาจจะได้ แบตคืนมานิดเดียว อย่างมากก็ 100-200 เมตรนะครับยังไงก็ไปต่อไม่ได้ เราจะได้ทดสอบว่าคันนี้ รีเจนคืนแบตได้จริงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีทางแยกอยู่เป็นระยะนะครับ ถึงบริเวณแยกเราก็ควรชะลอนะครับเพราะว่าจะมีรถตัดมาจากซ้ายจากขวานะครับ ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ตอนนี้วิ่งมา6 กิโลแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกนะครับมีเซเว่นก็ซ้ายมือจะเป็นเส้นที่วิ่งไป เขาเต่านะครับ เป็นทะเลแล้วก็มีวัดอยู่บนภูเขาด้วยครับ ผมจะลองบิดสุดดูนะครับ27 28 28นะครับ29อยู่ราวๆนี้นะครับ Family Mart ใช่ครับ จุดนี้จะมี Family Mart อยู่ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนี่จะวิ่งเข้าไปปราณบุรีได้เลยนะครับไปวนปานก็ได้ครับแล้วก็วิ่งเข้าอำเภอปากน้ำปานนะครับ ผมก็ขี่เริ่มต้นมาจากบริเวณโรงพยาบาลสัตว์ม.เกษตรศาสตร์นะครับ ก็ตอนนี้วิ่งมาประมาณ8 กิโลกว่านะครับ ถ้าเราวิ่งไปตามถนนใหญ่ จะไปปราณบุรีค่อนข้างจะอ้อมนะครับ ถ้าวิ่งเข้าซอยเมื่อสักครู่เป็นทางลัดใกล้มากเลยครับ คันนี้น่าจะได้ราวๆสัก ผมว่าน่าจะสัก35กิโล เพราะว่าแบตเตอรี่ เซลล์ละ3ก้อนผมไม่รู้ว่า ความจุมันเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยน้ำหนักของจักรยานไฟฟ้าคันนี้มันเบามากก็เลยทำให้วิ่งไกล จริงๆความจุแบตก้อนหนึ่งนะครับ ที่เขานำมาขนานกันไม่รู้จะถึงก้อนละ2แอมป์หรือเปล่าหรือว่า 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ เพราะว่าแบตสีม่วงๆ ฟ้าๆเนี่ยหรือสีอื่นๆนะครับดูไม่ออกครับ ส่วนใหญ่เขียนกันเกินจริงนะครับ เขียนไป 9,000 กว่ามิลลิแอมป์ก็มีนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ หมดเส้นทางจักรยานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมออกมาริมถนน ไม่รู้ว่าซ้ายมือมีให้เข้าไปอีกหรือเปล่านะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีแล้วครับ น่าจะหมดแค่นี้นะครับ ก็ เส้นทางจักรยานอยู่ราวๆประมาณ11โลนะครับ เพราะงั้นผมก็จะกลับเลยนะครับเพราะว่าจะไม่วิ่งบนถนนใหญ่ครับอันตรายครับ วังพงซอย1สิ้นสุดตรงนี้แล้วนะครับ เข้าไปในซอยไม่รู้ไปไหน ไหนๆก็มาแล้วครับ ลองเข้าไปดู ไม่รู้ว่าซอยนี้วิ่งไปไหนนะครับ แต่จะพยายาม วิ่งให้ไกลที่สุดให้มันตัดไปเลย ตอนนี้ผมบิดจนเมื่อยเลยนะครับ ผมก็ลืมจุดเด่นของคันนี้ไปเลยก็คือ cruise control นะครับ บิดแล้วก็กดปุ่มค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับ ให้มันไหลเองสบายเลย เราสามารถใช้ความเร็วต่อเนื่องได้เลยนะครับซึ่งคันอื่น ไม่ค่อยมีครับแล้วก็ผม ไม่ได้เอาคันอื่นมาเพราะอะไรเพราะว่า มันขนไม่ได้ครับผมใช้รถเก๋งถ้ามีรถกระบะก็อาจจะเอาคันอื่นมาขี่เล่นได้ แล้วก็คันนี้ก็เลยพกมาสบายหน่อยพับได้ น้ำหนักไม่มากนะครับ แบตเตอรี่ผมก็ ยกไปชาร์จในห้องได้ ตันหรือยัง มีอุโมงค์ด้วย มีทางลงนะครับมันก็ชันเหมือนกัน โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ยอยู่ลุยน้ำเหรอ โอ้ยลึกหรือเปล่า โอ้ยขี่ลุยน้ำดูครับ โอ้ยดีนะไม่ลึก ขึ้นทางชันครับ โอ้โห จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ยลืมให้ดูครับ ไหวอยู่ครับไหวอยู่ นี่เราจะไปไหนเนี่ย นี่นะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นมาจากสะพานนี้นะครับก็ชันระดับหนึ่ง ไม่ชันมาก เราจะเข้าไปในนี้เหรอ โอ้โห มันลุยวิบากเดี๋ยว ยางแตกงานเข้าเลย บ้านใครก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยดีกว่าครับ เปลี่ยวไป กลัวโดนหมาไล่มากกว่า ไปถนนธรรมดาดีกว่าครับ เพราะว่าบ้านเรือเปลี่ยวส่วนใหญ่หมาจะดุ เลี้ยวซ้ายดีกว่า นี่เราวิ่งมาทั้งหมด เกือบ14โลแล้วครับ13โลกว่าควรจะกลับได้แล้ว ก็ใกล้เคียง30โลอยู่นะครับ ปัญหาคือ ไม่รู้ขี่ไปไหน มันเปลี่ยวๆมีแต่ชาวบ้านนะครับ แต่ก็ธรรมชาติดี อ๋อเจอถนนแล้ว ผมนึกออกแล้วน่าจะเป็นเส้นที่วิ่งไปปากน้ำปราณแน่เลยครับ ก็ดีนะจักรยานไฟฟ้าที่ทำให้ผมเจอเส้นทางอะไรที่เราไม่รู้นะครับด้วยการขี่เล่นเนี่ยแหละครับขี่ทดสอบ จากที่ไม่รู้ก็เลยรู้เลยว่ามันลัดมาเส้นนี้ได้ ชัวร์แน่ๆเลย เพราะว่าผมวิ่งเส้น ที่ไปปากน้ำปราณประจำใช่เลยครับบริเวณโค้งนี้ ใช่เลย วิ่งไปปากน้ำปราณนะครับอันนี้ก็กลับไปที่เดิม ถนนด้านซ้ายก็มีเลนจักรยานให้วิ่งนะครับเขาเขียนไว้เลยว่าเริ่มต้นจักรยาน เราจะไปดีไหม แต่ว่ามันก็เสี่ยงกับรถที่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ครับ ไปก็ได้นะ มันก็จะไปออกซอยที่ผมเคยบอกไว้ครับว่าวิ่งเข้าไปที่วนปานได้นะครับ ไปครับ ไปครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากขี่หรอกริมถนนเนี่ย ถ้าเราไปวิ่งในซอย ตามเส้นรองจะปลอดภัยกว่าเยอะครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆละ มาเปลี่ยนวิวกันบ้างครับ แต่ก็ต้องคอยมองหลังตลอดนะครับ เรา อย่าหักกระทันหันออกไปนอกถนนอันตรายมากครับ รถวิ่งกัน ฟู่ๆเลย เรามาเลนผิดหรือเปล่ามันเป็นที่กลับรถตายแล้ว ที่กลับรถที่กลับรถ ที่กลับรถ ก็ไม่ใช่เลยครับ เราต้องอยู่ข้างนอกเหรอ ข้างนอกมันอันตรายนะ เอายังไงดีเนี่ย เอายังไงดี ต้องออกครับไม่ออกก็ออกไม่ได้ เดี๋ยวรอรถโล่งๆนะครับ ถ้าลงข้างล่างกลายเป็นกลับรถซะงั้น ก็ยังมีไหลทางอยู่ โอ้โหขึ้นสะพานด้วย มันจะรอดไหมเนี่ย ขึ้นสะพานด้วยครับ โอ้โห แบตก็จะหมด วิ่งมาเกิน 50% แล้วครับ หัดขึ้นสะพาน ยาวๆเลยครับ ทดสอบกำลังมอเตอร์ของตัวนี้ 400 วัตต์นะครับ เขียนอยู่ที่ล้อ ผมว่าแรงกว่าจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับแล้วก็ น้ำหนักเบาก็เลยทำให้อัตราเร่งดีแถมได้แบตลิเธียมอีกก็แรงกว่าระดับหนึ่งครับ ประมาณสัก 10-20% แล้วกันครับ โอเคขึ้นไหวครับขึ้นไหว โอ้ใช้ได้นะเนี่ย ใครที่กังวลว่าขึ้นสะพานไม่ได้ได้สบาย แต่ซ้อนสองอาจจะไม่ได้นะครับ ข้างหน้าจะมีสะพานเอาไว้สำหรับข้ามไปอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกัน จะขึ้นได้หรือเปล่าเห็นมอเตอร์ไซค์ ข้ามไปข้ามมา เดี๋ยวต้องเลยโค้งไว้ก่อนครับอันตราย เมื่อสักครู่นี้เราวิ่งเส้นจักรยานมาด้านนั้นนะครับที่วิ่งผ่านไป ไปครับ ไปขึ้นสะพานอะไรก็ไม่รู้ พิสดารดีสวยดีครับ ไปวนอุทยานปราณบุรีลงสะพานแล้วกลับรถ ลงสะพานแล้วกลับรถ อันนี้เป็นบันไดคนขึ้นนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์ขึ้น เราก็ขึ้นได้ครับ จักรยานไฟฟ้าก็ ลูกครึ่งนะครับลูกผสมระหว่างจักรยานกับมอเตอร์ไซค์ มันดีมากๆเลยเพราะว่า มันเหมือนมอเตอร์ไซค์ แต่ไปขี่ทางจักรยานได้ ทางจักรยาน เอามอเตอร์ไซค์มาขี่โดนเขาด่านะครับโอ้ยทางสวยครับ สวยงาม ขึ้นไปเจอต้นไม้ด้วย อ๋อขึ้นมาอันนี้ก็เป็นทางลง ของคนเดินนะครับเป็นขั้นบันได โอ้โห ลมเย็นดีครับ วิวสวยงาม จักรยานไฟฟ้าทำให้ผมได้เจอเส้นทางใหม่ๆอีกแล้ว Amazing ก็ไม่ชันมากนะครับ ผมว่า ขึ้นได้ทุกคันครับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้าน ยิ่งคันนี้ขึ้นได้สบายเลย ไม่ต้องเร่งนะครับเบรกอย่างเดียว ก็ระวังรถที่สวนมาด้วยครับ ออกได้หรือเปล่า อ๋อ ออกได้ครับ โอเค อันนี้ก็จะออกถนนใหญ่ แต่ว่าเราก็จะวิ่งไปเส้นทางจักรยานต่อครับ เข้าสู่เส้นทางจักรยานแล้วครับ ตอนนี้เข้าสู่กิโลเมตรที่ 20 นะครับ แบตเตอรี่ลดลงไป 1 ขีดครับ ก็อัตราเร่งค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ ขี่ได้ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็วิ่งมา 25 กิโลนะครับ แบตก็ยังดีอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลสัตว์มหาลัยเกษตรศาสตร์หัวหินนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าถึงตรงนี้แล้ว น่าจะเกิน 30 กิโล เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะสิ้นสุดทางจักรยานแล้วนะครับ แบตก็ยังไม่หมด อยู่ที่ประมาณ 26 กิโลนะครับ ด้านนั้นก็จะไปในเมืองหัวหิน วนกลับดีกว่าครับ ตอนนี้ 28 กิโลเมตรนะครับ บิดสุดยังอยู่ได้ประมาณ 26 อยู่ครับ ขอพักกินไวตามิลก่อนนะครับ วิ่งมาจะ 30 โล เมื่อยเหมือนกัน สปอนเซอร์ไวตามิลต้องเข้าแล้วนะครับ วิ่งมา 32 กิโลเมตร แบตก็เหลืออยู่ 2 ขีด ตอนนี้ก็เข้ากิโลที่ 35 แล้วนะครับ แบตยังไม่หมดสักที แบตลูกนี้นี่เจ๋งจริงๆ แบตก็เหลืออยู่ 2 ขีดนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึง 40 กิโลหรือเปล่า ไปลุ้นกันดูครับ ตอนนี้เหลือขีดเดียวแล้วนะครับ เกือบๆ 36 กิโล ใกล้จะหมดแล้วครับ ใกล้จะตัดแล้ว ตอนนี้บิดสุดอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการถีบช่วยแต่อย่างใดนะครับ บิดคันเร่งอย่างเดียวครับ ความเร็วเริ่มตกลง เหลือ 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะตัดชึบเลย สักโล 2 โลเนี่ยแหละครับ มาไกลขนาดนี้เจ๋ง เอาตัดแล้วครับ ตัดแล้ว นี่ผมบิดค้างอยู่นะครับ ตัดเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยครับ บิดไม่ไปนะครับ นี่ครับ ปิดแล้วนะครับ ไม่ได้ดับเครื่องนะครับ ตัดแล้วครับ ก็ทำระยะทางทั้งหมด 36 กิโลนะครับ วิ่งเฉลี่ยประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บิดสวิตช์กุญแจปิดนะครับ เปิดใหม่ดูว่าติดหรือเปล่า ไม่ติดนะครับ bms ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีจะทำให้แบตเตอรี่กลับมาใช้ได้อีกครั้งก็จะเป็นการรีเซ็ต bms นะครับ ซึ่งถ้ารถคันไหนถ้ามีเบรกเกอร์นะครับ ก็สับลงแล้วก็สับขึ้นนะครับ ก็จะติด หรือว่าถ้าเป็นปลั๊กต่างๆนะครับ ก็ดึงปลั๊กที่อยู่ระหว่างแบตเตอรี่กับ กล่อง control นะครับ ดึงออกแล้วเสียบเข้าไปใหม่นะครับ แบตก็จะกลับมาใช้ได้อีกครั้ง แต่ก็อาจจะวิ่งได้แค่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ถ้าผมปั่นไปไฟไม่น่าจะเข้านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราปั่นแล้วมันมีระบบชาร์จไฟกลับคืนแบตเตอรี่ ตอนนี้มันจะชาร์จเข้าไปหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องรีเซ็ต bms ก่อนนะครับ ไฟถึงจะชาร์จย้อนกลับเข้าไปที่แบตได้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ จะลองปั่นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดเราปั่นหรือเราเข็นนะครับ มันจะมีไฟมาแวบๆที่ตรงหน้าจอแบตเตอรี่นะครับ มันจะเรืองแสง มันก็คือการ regen นะครับ คืนพลังงานให้แบตเตอรี่ ตอนนี้ อ๋อมีขึ้นนะครับ มีขึ้นอยู่นะ มีขึ้นเขียวๆอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะปั่นไปสักโล2โลก่อนนะครับ แล้วจะลองบิดสวิตช์กุญแจอีกทีนะครับ ดูซิว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ปั่นมาสักระยะนะครับ ผมลองเปิดสวิตช์กุญแจดู ก็เปิดไม่ติดนะครับ เพราะว่า bms มันตัดไปแล้ว ยังไงเราก็ต้องรีเซ็ตก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะลองรีเซ็ตแบตเตอรี่โดยการดึงปลั๊กออกนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กที่เสียบกับแบตเตอรี่นะครับ ดึงออก แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ แล้วลองบิดสวิตช์เปิดดูนะครับ หน้าจอไม่ติดนะครับ ยังรีเซ็ตไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะต้องรื้อแบตออกมานะครับ มันจะมีสายอยู่ข้างใน ตอนนี้ผมก็เอาไขควงมาด้วยครับ เดี๋ยวเราจะรื้อเลยนะครับ ขันน็อตออกมาแค่4ตัวนะครับ แล้วก็ดึงฝาออกมาครับ ขันไม่ยากนะครับคันนี้ อ๋อ ตัวนี้ล็อกอยู่ครับ โอเค คราวนี้เราก็ดึงปลั๊กหรือดึงฟิวส์ออกก็ได้นะครับ ผมจะเลือกวิธีดึงฟิวส์ออกแล้วกัน แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ เป็นการรีเซ็ต bms นะครับ ปุ๊บ โอเค เสียบเข้าไปใหม่นะครับ ลองเปิดสวิตช์ดูครับ ติดไหม ไม่ติดเพราะว่า ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊ก ปึ๊บโอเคนะครับเปิดสวิตช์ติดแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าจอติดแล้วนะครับ ก็วิธีรีเซ็ตก็ ดึงฟิวส์ออกก็ได้นะครับ หรือจะดึงปลั๊กตัวนี้ออกก็ได้ครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่เลยครับเดี๋ยวผมจะใส่กลับเข้าไปที่เดิม ขันน็อต4ตัวแป๊บเดียวครับ คันนี้ง่ายๆครับ คราวนี้ก็เท่ากับว่าระบบไฟนะครับระหว่างกล่อง control กับแบตเตอรี่ได้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะลองปั่นนะครับปั่นอย่างเดียวผมจะไม่บิดคันเร่งนะครับปั่นอย่างเดียวเพื่อเป็นการคืนพลังงานให้กับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันว่ามันจะคืนได้จริงหรือเปล่าผมจะปั่นไปสักประมาณ2กิโลแล้วกันนะครับ ก็คือถ้ามันคืนได้จริง เราก็อาจจะวิ่งได้อีกสัก500เมตร นะครับหรือถ้าปั่นไปสัก 4-5 โลอาจจะ วิ่งได้อีกสักโลหนึ่งนะครับก็อาจจะเกือบๆนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้คืนอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าถ้าเรารีเซ็ต bms ไปแล้วแล้วเราลองขี่ต่อนะครับส่วนใหญ่ก็ เท่าที่ผมลองอยู่หลายครั้งนะครับ ไม่ค่อยจะเกิน 100-200 เมตรครับมันก็ตัดอีก เราก็มารีเซ็ตอีก ซึ่งมัน แบตมันเหลือน้อยมากแล้วนะครับมันไม่สามารถวิ่งได้อีก หลายๆกิโล มันได้แค่หลักเมตรนะครับหลัก10เมตรหลัก100เมตรเท่านั้น ตอนนี้ผมปั่นมาจนถึงระยะทางรวม40กิโลนะครับ ก็เท่ากับว่า ขี่ไป36กิโลเมตร ปั่นมาอีก4กิโลเมตรเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับถ้าเราขี่ได้สักกิโลหนึ่งนะครับแสดงว่าระบบนี้ใช้งานได้จริง เห็นไหมครับ ผมจะบิดคันเร่งอย่างเดียวนะครับไปเรื่อยๆเลย ถ้าได้แค่สักป้ายรถเมล์แล้วตัดแสดงว่า ระบบคืนพลังงานแบต ใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งไปจนสุดนู่นเป็นกิโลแสดงว่าใช้งานได้จริงนะครับ นี่ไปได้อยู่ครับ ผมว่าได้อยู่นะ น่าจะคืนได้จริงแล้วครับ เพราะถ้า bms ตัด เท่าที่ผมลอง ไม่สามารถวิ่งได้เป็นกิโลกิโลนะครับ เพราะว่าแบตมันต่ำเหลือสัก 2.6 2.7 มันก็จะไม่เพิ่มขึ้นมาเป็น3โวลต์ขนาดนั้นนะครับ ไม่สามารถวิ่งไกลได้เลย น่าจะได้นะครับ ผมว่าใช้งานได้จริงครับ การปั่นช่วยนะครับ มาไกลถึงขนาดนี้ เริ่มตัดแล้วครับตอนนี้ตัดแล้วครับ ตัดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณกิโลหนึ่ง นะครับหันไปมองด้านหลัง คราวนี้เรามาสรุปกันนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับผมคิดว่าความจุไม่น่าจะถึง10 แอมป์นะครับแต่ก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง36 กิโลเมตรถือว่าไกลมากๆเลยนะครับและจากการทดลองปั่น4 กิโลเมตรก็ทำให้วิ่งได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ1 กิโลเมตรถือว่าใช้งานได้จริงนะครับในคราวหน้าก็อาจจะมีการปั่นสัก10 โล 20 โลเพื่อดูว่าเราจะวิ่งได้เพิ่มอีกสัก 2-3 โลหรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะมีการโมกล่องเพิ่มแบตเตอรี่ดูนะครับว่าจะทำให้จักรยานไฟฟ้าพับได้คันนี้วิ่งได้ดีเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเดิมๆก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับดีใจที่ทุกคนดูกันจนจบคลิปนะครับขอบคุณมากครับ